สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BOOKS ต้อง SHARE วันนี้อยู่กับพี่แพรวเองค่ะ อืม มีน้องๆคนไหนอยากเข้าคณะแพทย์กันบ้างไหมคะ ช่วงนี้ใกล้สอบแล้ว ซึ่งหลายๆคนก็อยากได้หนังสือที่อ่านได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นในการสอบใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะ พี่แพรวเลยจะมาแนะนำหนังสือเตรียมสอบแพทย์ทั้งหมดสองเล่มที่น่าสนใจมาให้กับน้องๆ แต่ว่าจะมีเล่มอะไรกันบ้าง เรามาดูด้วยกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยเล่มแรก หนังสือแนะวิธีคิดพิชิตสอบ วิชาเฉพาะแพทย์ กสพท ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะแนะนำเส้นทางการเรียนต่อในคณะแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ และเภสัชศาสตร์ โดยอัปเดตจากแนวข้อสอบปีล่าสุด แบบเฉลยละเอียดมาพร้อมกับคลิปวิดีโอเสริมความเข้าใจ ใช้งานง่ายผ่าน คิว อาร์ Code ต่อมาเล่มที่สอง หนังสือเตรียมสอบเข้ม เก้า วิชาสามัญรวมทุกวิชา ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมแนวข้อสอบเสมือนจริง อ้างอิงจากรูปแบบสทศ ปีล่าสุด ครบทั้ง เก้า วิชา เฉลยละเอียด ครบถ้วนทั้งคำอธิบาย เข้าใจได้ง่าย ในระยะเวลาที่จำกัด ซึ่งเล่มนี้เหมาะกับการใช้ทบทวนก่อนสอบได้ทันที โดยพี่แพรวต้องขอบอกก่อนนะคะว่าคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบแพทย์นั้น สมควรที่จะมีหนังสือทั้งสองเล่มนี้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะสำหรับการสอบในรอบของกสพทนั้นจำเป็นต้องใช้คะแนนในส่วนของวิชาความถนัดแพทย์ และวิชาสามัญ ซึ่งทั้งสองเล่มนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับหนังสือที่พี่แพรวได้นำมาแนะนำในวันนี้ ที่เหมาะสำหรับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเข้าคณะแพทย์ ที่พี่แพรวบอกได้เลยว่าถ้าน้องๆได้อ่านหนังสือทั้งสองเล่มนี้ จะช่วยให้น้องๆสามารถเน้นการอ่านหนังสือทบทวนได้อย่างตรงจุด และเตรียมตัวสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราได้ตามช่องทางนี้ คลิปหน้าพี่แพรวจะมาแชร์หนังสือเล่มไหนกันอีก อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่แพรวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย